ตอนนี้ที่บ้านลมแรงมากค่ะพี่ๆค่ะ เบิ่งต้นสักนี่มันเอียงมาทางบ้านพลอยเด้อพี่ๆ ย้านอยู่เด้นี่ ไม่กลัวลำต้นมันหรอก แต่ว่ากลัวแบบกิ่งก้านข้างบนอะ มันจะลงมา อันนี้มีพี่สาวท่านหนึ่งถามมาว่า ถ้าใบสักตกมาทางบ้านเรา เราโยนไปให้ทางบ้านเขาคืนได้ไหม อันนี้ทางเพื่อนบ้านบอกมาแล้วนะคะ บอกก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วค่ะว่า ถ้าใบสักมันหล่นมาทางเราก็โยนกลับไปทางบ้านเขาได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละ แต่เราก็ไม่ค่อยไม่โยนนะพี่ๆ เราก็เก็บแล้วก็เอาไปใส่ถังขยะ แล้วก็ไม่งั้นก็ไปเผาเนาะค่ะเนาะ ไม่ค่อยโยนเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราก็เกรงใจเขาด้วยเนาะพี่ๆ ตอนนี้ โอ้โห โอ้ยพี่ๆค่ะ ลมยังแฮงเลยตอนนี้ เดี๋ยวพลอยพาออกไปเบิ่ง นี่นะคะ บรรยากาศ อื้อหือ ทั้งเสียงรถเสียงลม แต่ว่าเข้าบ้านไปก็ไม่ค่อยได้มีเสียงรถเท่าไหร่ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะมีเสียงแข่งรถนะคะ โอ้โห โอ้โห พี่ๆดูบรรยากาศนะคะ เห็นไหมใบสักก็จะตกลงมา นี่ลมแรงมากเลย วันนี้วันที่ 20 วันนี้วันที่ 27 ค่ะ 27 นี่บรรยากาศนะคะ ด้านข้าง พลอยยังไม่ได้มาเก็บพริกเลยค่ะพี่ๆค่ะ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะตกลงมา บรรยากาศนะคะ วันนี้พลอยมาทักทายทุกคนเด้อค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆ ต้นสัก อันเพื่อนบ้านเราบ่ทันได้เอาออกอยู่ค่ะพี่ๆ เห็นไหมมันตกไปใส่หลังคาเพื่อนบ้าน ป๊าด ลมแฮงแท้ ลมแรงมากพี่ๆค่ะ ลมแรงมาก โอ้ย มาเบิ่งสามีพลอยนอนอยู่นั่นน่ะ ไปนอนอยู่ รีแลกซ์เหรอ
ฝนตกไหม
ฝนไม่ตก มีแต่ลม
I think soon ฝนตก
โอเค ใช่ น่าจะตกเร็วๆนี้นะคะพี่ๆค่ะ มึงเป็นหยังเสียงรถกับเสียงดังดังเด้ เสียงรถดังมาก แต่ชินแล้วค่ะ เสียงรถแข่งจะมีช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะพี่ๆค่ะ ไม่งั้นบางครั้งก็ไม่มีเลยนะคะ บรรยากาศนี่นะคะ เป็นจังซี่แหละพี่ๆค่ะ โอ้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  เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนี้กัน เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูฝั่งนี้กันนะคะ เสียงรถ มีคนถามว่าเอ้ย น้องพลอยอยู่ได้ไหม เสียงรถดัง อยู่ได้ค่ะ แต่ตอนช่วงมาแรกๆอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันดังมาก เราไม่ชินตอนที่พลอยมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ ไม่ได้ว่าซื้อที่ตรงนี้นะ พลอยอยู่บ้านยาย ตอนมาอยู่ใหม่ๆน่ะ คือเสียงรถดังมากแล้วเราอยู่ไม่ได้ แต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ มันไม่ได้ดังทุกวัน มันไม่ได้ดังตลอด คือมันดังช่วงวีคเอนด์ พวกช่วงเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์บ้าง บางครั้งก็ไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ พี่ๆค่ะ รีแลกซ์นะคะ รีแลกซ์ วันนี้ relax ไม่ได้ไปไหนนะคะ บรรยากาศเหมือนฝนจะมาแล้วพี่ๆดู <laughs> บรรยากาศบ้านพลอย พี่ๆจะได้ยินเสียงรถนะคะ รถแข่ง ได้ยินเสียงรถแข่ง นี่นะคะ ข้างบ้าน ป๊าด ต้น bird paradise โอ้โห เสียงรถ เดี๋ยวมีพี่ๆถามว่า เอ๊ะ น้องพลอยอยู่ได้ไหม เสียงรถมันดัง อยู่ได้ค่ะ เข้าบ้านไปก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วนะจ๊ะ เนี่ย บรรยากาศ เออ นี่นะ เนี่ย พี่ๆดู เมืองเป็นหยังใบสัก ดู มันน่าย้านอีหลีเด้พี่ๆ ถ้าลมมาแฮงๆนี่ คือว่ามีสิทธิ์ตกได้เลยนะคะ พลอยมีความรู้สึกเนาะ มึงเป็นหยัง มีสิทธิ์ตก มีสิทธิ์ตก ค่ะ นี่แหละ เอ้า พี่ๆคะ ใบสัก นี่ พี่ๆจะเห็น เพราะว่าใบสักเป็นอะไรที่ถ้ามันตกมันเป็น พี่ๆดูของเพื่อนบ้าน ดูของเพื่อนบ้านนะคะ โอ้โห เยอะมาก พี่ๆคะ แล้วคือบ่ย้านพวกงูพวกหยังแน่เนาะ เป็นพลอย พลอยกลัวนะพี่ๆ กลัวพวกงูพวกไอสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ๆคะ นี่แหละ มาทักทายกันค่ะพี่ๆ ว่าหนึ่งวันกับเราเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ค่ะ เข้ามาในบ้านก็ไม่ได้ยินเสียงรถแข่งแล้วนะคะ ไม่ได้ยินเลย ใช่ แทบจะไม่ได้ยินเลย คือน้อยมากๆ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็ได้ยิน เนี่ยได้ยินค่ะ แต่ว่าถ้าปิดปุ๊บก็ไม่ได้ยินนะคะ มีพี่หลายๆคนถามว่า เอ๊ะ น้องพลอยมาอยู่ที่นี่ อยู่ได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเสียงรถมันดัง คือถ้าใครที่แบบเพิ่งมาครั้งแรกแล้วได้ยินเสียงรถเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ไม่รำคาญหรอ ไม่แบบ มันเสียงดังมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ พอตอนที่พลอยมาอยู่แรกๆนะคะ คือไม่ใช่บ้านหลังนี้นะคะ พลอยอยู่ที่บ้านยาย คืออยู่ไม่ได้ทุกคน มันเสียงดังมาก แล้วพลอยรู้สึกว่า โห รำคาญมาก แต่ตอนนี้คือชินแล้วค่ะ ชินมากๆเลย รู้สึกแบบ เหมือนมันกลายเป็นความชินอะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันรำคาญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ รถเนี่ยเขาก็ไม่ได้แข่งตลอดด้วยนะคะ จะมีเป็นช่วงๆเท่านั้น อย่างเช่น น่าจะเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็มีมา แต่ว่านานๆจะมีมาอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆค่ะ แต่ว่ารถชอบแข่งช่วง weekend แบบศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็นานๆจะมีเนาะทุกคน แต่ถ้าเสียงดังพลอยก็เข้าห้องมาก็ไม่เป็นไรค่ะ สบายมากนะคะ พี่ๆค่ะ นั่นแหละ คือพี่บางคนที่เขาแบบมาเยี่ยมเยียนเราเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่า เฮ้ย น้องเสียงดังมากเลย น้องสามารถทำงานฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างนี้ได้ยังไง สบายมากค่ะพี่ๆ เข้าบ้านก็ไม่ได้ยินแล้ว แต่ว่าข้างนอกก็จะแอบได้ยินหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าตรงเนี้ย location มันดี location มันดีเนื่องจากหนึ่งเนาะ มันก็ใกล้สนาม international นะคะ สนาม circuit สนามรถแข่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย เราก็ต้องยอมแลกอะค่ะ ยอมแลกเพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตนะอย่างสะดวกสบายนะคะ ใช้ชีวิตแบบไม่ได้ไปอยู่ไกลนะคะ เราก็ต้องยอมแลกกับเสียงอาจจะดังนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เรา keeping ได้อยู่แล้วนะคะ สบายมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ
I know it.
<laughs> นั่งทำงานอยู่ฝนตกเลยค่ะวันนี้ วันนี้เพื่อนสามีจะมาหาอีกครั้งนะคะ ทีนี้ไม่รู้แกจะมาได้ไหม แกจะต้องมา Grab car เท่านั้น ถ้ามา Grab รถมอเตอร์ไซค์น่าจะมาไม่ได้นะทุกพี่ๆค่ะ เพราะว่าฝนมันตกนะจ๊ะเนาะ นี่ วันนี้เป็นวันที่ 27 กันยายนเนาะ นี่ค่ะ ฝนช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนกับปีนี้นะ ฝนดีมากค่ะ ฝนตกทุกมื้อเลย เนี่ย ตกแบบว่าเสื้อผ้ากะตากบ่แห้งเด้พี่ๆค่ะ ตอนแรกมื้อนี้พลอยว่าพลอยสิซักที่นั่งเก้าอี้แคมปิ้งก็เลยอ่ะ ดีที่ไม่ได้ซักเพราะฝนตกพอดีนะคะ นี่ บรรยากาศบ้านพลอยก็มันก็สิเป็นจังซี่แหละพลอยบ่ได้ไปไสมาไสก็สิอยู่จังซี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ มอๆแม่ๆอยู่บ้านไปบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะจ้าเนาะ นี่แหละก็มาทักทายพี่ๆกันประมาณนี้ ให้ได้เห็นกันว่าพลอยบ่ได้ไปไสอีหลีเนาะจ้าเนาะ ถ้าช่วงหน้าร้อนน่ะพลอยก็จะได้ไปนั่นไปนี่ เพราะว่ามันก็หน้าร้อนเนาะ เฮาก็บ่อยากอยู่บ้าน แต่บัดนี้เฮาก็สิไปหม่องนั่นหม่องนี่กระโดดคือกบคือเขียด แต่ว่าพอหน้าฝนนี่ก็เฮาก็บ่อยากเที่ยวไปไส หน้าฝนนี่เฮามักอยู่บ้าน หน้าฝนชอบอยู่บ้านมากกว่าเที่ยวนะคะ เพราะว่าเที่ยวมันก็บ่ม่วนเนาะจ้ะ มันหน้าฝน นี่นะคะ บรรยากาศนั่งเฮ็ดงานกับเบิ่งสนามหญ้าไปชิลๆ ลากันไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะ เช้าวันนี้เนาะค่ะ ฝนตกแต่เช้าแล้วก็พาพี่ๆมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจังใดพลอยจะต้องขอตัวก่อน มื้อนี้เพื่อนสามีจะมาหาเด้อค่ะ จังใดพลอยสิอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่ง เพิ่นมาหาสองมื้อติดแล้วค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมีธุระค่ะพี่ๆค่ะ สิพาพุงพลอยกับสามีไปเฮ็ดโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะ จังใดก็ติดตามรับชมช่อง PloyJay Story นะคะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ